ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Channel Rexing กัน อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราก็กลับยังอยู่จะเรียกว่ากลับอะไร ก็ยังอยู่ในเกม Guardian Tales กันอีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาต่อเลยนะผมจาก part ที่แล้วที่เราได้ไปช่วย นักประดิษฐ์อัจฉริยะนะครับผมในการสร้างหุ่น อะไรสักอย่างนะฮะในการจะต่อสู้กับ Invader นะครับผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อตัวร้ายถูกหรือเปล่านะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวผมจะขอไปจัด ตัวละครก่อนนะ ผมอยากจะเปลี่ยนอาวุธนะฮะ ให้มันเป็นดาบนะผม จริงผมอัดไปแล้วด้วยนะ แต่ ลืมกดถ่ายนะฮะ <laughs> เลยต้องมาเริ่มใหม่แล้วกัน น่าจะถึงด่านนี้อยู่หรือเปล่า น่าจะยังไม่ได้เล่นนะด่านนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด่านนี้แล้วกัน มาฉันมากับดาบ วัด นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ออกมานอกป่า เฮ้ย เหมือนฉันจะ เล่นไปแล้วยังไงก็ไม่รู้ อะไรกัน แย่ว่ะ คือมันให้ผมไม่ให้ผมเริ่มเล่นใหม่อ่ะ มันให้ผมเล่นต่อไป คือสรุปง่ายๆนะผม เดี๋ยวผมจะรีแคปให้แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มาเรียนอ่ะ เขาสร้างหุ่นยนต์ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เอาหุ่นยนต์นี้ไปตีฐานใหญ่ของ ฮาร์สเวเตอร์นะผม ที่มันจะมีไอ้ตัวเหมือนตัวยุงอ่ะ ที่ใน part ก่อนที่มันสู้กันตอนเริ่มเข้า world นี้ใหม่ๆนะฮะ แต่เอาไปปุ๊บก็โดนตัวร้ายตบยับเลยนะฮะ แบบสู้ไม่ได้เลยนะ สุดท้าย มาร์ตี้ก็ไอคนที่เป็นหัวหน้าคณะ ป้องกันอะไรสักอย่างนะผมเข้ามาช่วยไว้ แต่ก็นั่นแหละ การที่เขาเข้ามาช่วยก็ทำให้เขาจะต้องสละชีวิตเพื่อจะช่วยมาเรียนนะครับผม สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนปราบไอ้ปีศาจยุงมันอยู่ดีนะฮะ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้คร่าวๆนะ ก็ทำให้ มาเรียนตอนนี้ซึมเศร้าไปเลยนะฮะ แต่มาร์ตี้ก็ได้บอกว่าเจ้าน่ะจะต้องร่วมมือ เจ้าไม่ยอมจะต้องสู้คนเดียวนะ ให้ประมาณนี้นะฮะ ผมรีแคปให้คร่าวๆนะฮะ คือมันไปเริ่มเล่นใหม่ไม่ได้อะ กัปตันมาร์ตี้จากไปแล้ว ผมก็เซ็งเหมือนกันนะเนี่ย อลังมากเลยว่ะชุดเนี่ย ก็หวังว่าจะไม่ซีเรียสกันมากนะ เพราะว่า อู้ ดาบน้ำแข็งยังไงล่ะ โจ๊ะเดะ นี่ใช่ ดอกแป๊บ แต่ธนูน่าจะแรงกว่านะฮะ
もう終わりですか？
เซ็งเลย แก้แค้นนี่กัปตันมาร์ตี้ โน ดันได้ไหม ช่วยด้วยท่านพ่อข้าติดอยู่ข้างในนั้นอ้าวเวรกรรม เราจะช่วยยังไงล่ะ อ้าว มีอะไรดันไหม จะเอาอะไรมาดันล่ะครับ อ๋อนี่ไงมันต้องทำลายหินเนี่ยต้องไปเอาระเบิดมานะฮะ นี่ไงลูกกดระเบิดแต่มันอยู่ไกลมากเลยอะ แต่มันอยู่ไกลมากเลยอะ คือต้อง รีบ โอ้โหน่าจะทันอยู่นะ ถอย เปี้ยง สวยงามครับ โอ้ตรงนี้ไง หรือเปล่าเปล่านะ ยกมาครับ เมื่อกี้เคลี้ยงเขาลงแบบ ไม่มีเยื่อใยเลย เอาไปให้ลูกเขาก่อน โอ้โห เราก็เคลี้ยงแรงไป นี่ช่วยเขาจริงปะเนี่ย โอเค เดินหาอยู่นานแสนนาน เฮ้ยผมชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วกัน พวกเราเป็นอิสระแล้ว ครับดีใจด้วย ขอบคุณมากนะ อ๋อโอเคโอ้โห thank you ท่านนักผจญภัยได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเกิดอะไรขึ้นอีกกันเนี่ย เงียบเงียบเงียบ ท่านนักผจญภัยเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้พบท่าน ถ้าท่านไม่รังเกียจช่วยฟังคำขอร้องจากพวกเราหน่อยได้ไหม ครอบครัวของเราถูกอินเวเดอร์จับตัวไป ได้โปรดช่วยลูกสาวของเราที อย่างที่ท่านเห็นครอบครัวของเราถูกอินเวเดอร์จับตัวไปอ้าวคนละเสียง <laughs> ขอร้องล่ะช่วยผู้คนที่ถูกจับไปกลับมาที เดี๋ยวก่อน อะไรคือเดี๋ยวก่อน ถ้ามีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ควรจะบอกข้าเสีย พวกท่านเป็นใครกันล่ะ พวกเราเป็นใครกันนะ เขาคือ นักเวทราชนิกูล นักเวทราชนิกูลท่านดอฟ นี่ยังไงล่ะ อะไรวะเนี่ย เท่เหลือเกินยินดีที่ได้พบนะ เท่าที่ข้าได้ยินแว่วๆท่าทางพวกเจ้ากำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบากมากเลยสินะ ใช่ อินเวเดอร์จับตัวครอบครัวของพวกเราไปนะ ฮ่าฮ่าถ้าเรื่องนั้นมันง่ายมากเลยอย่างกระปอกกล้วยเข้าปาก เชื่อใจพวกเราพลทหารระดับ S ได้เลยเดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ภายในชั่วพริบตาเท่านั้นแหละ โอ้ขอบคุณนะ แต่ก่อนหน้านั้น ท่านเตรียมระวังให้ไว้มากพอแล้วใช่ไหม เอาแน่นอนข้าเตรียมสินน้ำใจเอาไว้อย่างเงี้ย ได้ยินแล้วใช่ไหมเอาล่ะรีบไปกันเถอะ รอด้วยสิ อะไรของเขา รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้แฮะ ถ้านักผจญภัยช่วยตามเจ้าพวกนั้นไปหน่อยได้ไหม ก็รู้สึกไม่ค่อยเชื่อใจกลุ่มนั้นเลย quest นัก <laughs> side quest อีกอะ อย่างนี้นี่เอง เยี่ยม ตาเฮล อะไรวะเนี่ย หนาวอีกแก ชึบนี่ไงทางไปต่อ โอเคโอ้จบด่านที เล่นโคตรนานเลยโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะคือปริศนาแม่งเริ่มเยอะแล้ว <laughs> คนเล่นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมด้วยละกันนะฮะก็ถ้าใครชอบอะไรยังไงก็สามารถกดติดตามได้นะผมหรือว่าอยากจะไปเล่นเองก็สามารถจะไปดาวน์โหลดก็ได้นะผมก็จะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ที่คำอธิบายนะผม ก็ตามไปเล่นก็ได้นะผม กับ Guardian Tales นะผม ก็ ถ้าใครชอบก็สามารถกดติดตามก็ได้นะผมแล้วก็จะมีคลิปอย่างนี้แทบจะทุกวันนะผม ก็เวลา on air ก็ประมาณ 5:30 นะครับผม ส่วน stream สดถ้าใครอยากจะดูรายการสดๆก็มาเข้ามาดูเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ผมที่ช่องนี้แหละนะครับผมก็เราจะ stream ตั้งแต่เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะอาจจะมา late กว่านั้นนิดหน่อยนะผม แต่ก็จะไม่เกิน3 ทุ่มนะผมก็สามารถเข้ามาดูก็ได้นะเกมส่วนใหญ่ที่เล่นก็ตอนนี้ก็เล่นเป็น Marvel Duel นะผม ก็ถ้าใครชอบก็ตามไปดูก็ได้นะผมอยากจะพูดคุยอะไรกันก็สดๆก็เข้ามาดูก็ได้นะผมแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลนะผมขอบคุณที่รับชมกันอีกครั้งนะฮะ ไว้ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปแล้วผมบ๊ายบายซียา ด่านนี้เล่นโคตรนานเลย ด่านเดียวด้วยอันเนี้ย แล้วแม่ง part ที่แล้วแม่งลืมอัดด้วย ไม่ใช่ part ที่แล้วสิด่านก่อนอันนี้แม่งลืมอัดนะเสียงเคร่งจริง